สวัสดีค่ะ คิมมินยองอิมิดา Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋านะคะ พอดีว่าไป Shopping ที่มาร์ทมานะคะ นี่นะคะ ยาวเลยนะคะ วันนี้ทั้งหมด Shopping ทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน วอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกระเป๋าใบนี้กันนะคะ อันนี้ก็คือเดินไปนะคะ เพราะว่ามาร์ทใกล้บ้านนะคะ เดินลัดไปสวนสุขภาพนะคะ โดยใช้รถคันนี้นะ ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดว่ามูลค่าราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน วอนนะคะ จะมีอะไรบ้างในกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีเศษถุงอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวว่าการใช้ชีวิตในเกาหลีนะคะ ว่าเราอะไปซื้อของครั้งหนึ่งอะจะจะหมดประมาณนี้อะค่ะ คือได้กระเป๋าเต็มลูกนี้นะคะ บางทีก็ ห้าหมื่น หกหมื่น วอนก็แล้วแต่ครั้งนะคะ แต่วันนี้เราไป Shopping มาก็คือทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน วอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาถุงนี้ก่อนนะคะ นี่เขาก็จะให้อันนี้ฟรีมา ห้าพัน ห้าพัน วอนนะคะ ไปซื้อครั้งต่อไปก็คือเอานี้ไปเป็นส่วนลดนะคะ ห้าพัน วอน ถุงนี้ก็จะได้สตรอเบอรี่นะคะ มีสตรอเบอรี่ ซื้อผักมานะคะ ซื้อผักแล้วก็ แกะก่อนนะ เดี๋ยวกลัวร่วง นะคะ นี่จะได้มะม่วง มะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุกซื้อมาสองแพ็ค มะม่วงสุกราคาจะอยู่ที่ แพ็คละ เก้าพันแปดร้อยวอนนะคะ สามลูก สามลูกจะได้ เก้าพันแปดร้อย ซื้อมาสองแพ็คนะคะ เพราะว่าชอบทานเนาะ ส่วนมากจะเป็นเน้นเป็นผลไม้อะค่ะ แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ล ซื้อกล้วยนะคะ บานาน่ากล้วยจะอยู่ที่ ประมาณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ กล้วยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ต่อไปเป็น มันแก้วบ้านเรานะคะ ถ้าเกาหลีจะเรียกโคคูมา โอ้หนักมาก อันนี้จะเป็นชาแม นะคะ ชาแม ส่วนมากเป็นผลไม้หมดเลยค่ะ แตงกวานะคะ เกาหลีโออีนะคะ สำเนียงเพี้ยนไม่เป็นไรเนาะ แครอทนะคะ แครอท หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วอนนะคะ ทั้งกึ่นนะ เกาหลี นี่ มักกะลีนะคะ มีมักกะลีด้วย มีน้ำแฟนต้า แล้วก็ อันนี้จะเป็นปลาหมึกนะคะ อุ้ย จะเป็นปลาหมึก จะเป็นหอยแครง อันนี้จะเป็นมันฝรั่ง ว้าว หนักมากเลย อึ๊บ นี่หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว อันนี้ชอบทานมากเลยค่ะ จะเป็น จะเป็นสันคอหมูนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วอนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน วอนนะคะ ก็ได้ไม่เยอะนะ ได้ประมาณกี่ชิ้นเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้นนะคะ เดี๋ยวเอามาทำเป็นคอหมูย่างกันนะคะ ชอบทาน หมูมันนุ่มนะคะ หมูมันนุ่มและนิ่มมากนะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ หมูสามชั้น ซื้อมา จะเอามาทำ เอ่อ แกงจืด นี่ อันนี้ถูกนะคะ เป็นกระดูกหมูต้มเล้งนะคะ กระดูกหมูต้มเล้ง อันนี้ ประมาณ ครึ่งกิโลอะค่ะ ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันวอนนะคะ ตัวนี้นะ เออ ก็ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ที่ ที่ไป Shopping มานะ ทั้งหมดนี้ที่ไป Shopping มา ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน วอน ก็จะได้ประมาณนี้อะค่ะ ก็ ถามว่าเยอะไหม ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่ไทยก็จะประมาณ สาม ประมาณ สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน นะคะ ตัวเนี้ยนะ เออ ก็อยากให้รู้ว่าเนี่ยเงินประมาณ สี่พัน นะคะ ก็ได้ได้ไม่เยอะได้ประมาณนี้นะ เพราะว่าเกาหลีคือค่าครองชีพแพงนะคะ แต่ว่ารายได้ก็จะสูงตาม แต่ว่าค่าครองชีพพวกซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแพงตามนะ แล้วก็ ปรับ ปรับเปลี่ยนก็คืออยู่ตามสถานการณ์นะคะ บ้านเขาแล้วก็เออซื้อซื้อตามเรทเงินของประเทศเกาหลีเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ นี่ค่ะ ก็คืออยากมารีวิวว่าเออเราไปซื้อของมานะคะ ที่มาร์ทอันนี้ไม่ใช่มาร์ทใหญ่นะมาร์ทเป็นเหมือนมาร์ท มาร์ทเล็กอะค่ะ ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่นะ เราก็เลยอยากมารีวิวว่า เราไปซื้อของนะคะ ไปซื้อของมาแล้วเออในมูลค่าเนี่ยแสนกว่าบาทเออแสนกว่าวอนนะคะ คือได้ได้ได้ประมาณเนี้ยนะ ก็ถือว่า ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินเกาหลีไม่เยอะนะ ถ้าคิดเป็นเงินเกาหลีแต่ว่าถ้าเราคิดเป็นเป็นเงินไทยนะคะ คิดกับว่าเออถ้าเราแลกเป็นเงินไทยมันจะประมาณกี่บาท มันก็ประมาณ สี่พัน นะคะ สามสี่พัน ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าแพงถ้าคิดเป็นเงินไทยแต่ว่า ถ้าคิดเป็นเงินเกาหลีมันก็ ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เท่าไหร่แสนกว่าก็โอเคไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะอ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็นี่แหละค่ะ เราไป Shopping มาวันนี้นะคะ ไปคนเดียวนะ โดยเอารถเข็นคันนี้ไปนะคะ ก็ได้มาเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะนำมาเสนอนำมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะว่าการใช้ชีวิตในเกาหลีนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายและมันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ที่ยากสำหรับการใช้ชีวิตก็คือเรื่องภาษานะคะ แต่เราก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย